สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอคะคุณหมอเมื่อวานที่คุณหมอบอกว่า
โอ้อะไรเนี่ย
ท่าบริหารเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ระหว่างที่เรานั่งเครื่องนานๆเนี่ยมีท่าอะไรบ้างคะ
โอ้โหนี่เตรียมบริหารสุดฤทธิ์
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราไปดูท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มท่า
ค่ะ
ค่ะ
แรกกันเลยครับ
ท่าแรกก็ง่ายๆเลยครับ ให้ยกขาข้างใดข้างหนึ่งให้สูงจากพื้นพอประมาณ และยกแขนตรงกันข้ามขึ้นมาพร้อมๆกัน จากนั้นให้ยกสลับไปมาประมาณ 30 วินาทีครับ ท่าที่ 2 วางเท้าราบกับพื้น แล้วกระดกปลายเท้าขึ้นและลง สลับกันประมาณ 30 วินาที ท่าที่ 3 ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งขึ้น แล้วหมุนข้อเท้าเป็นวงกลม ข้างละ 30 วินาที จากนั้นสลับทำอีกข้างครับ ท่าที่ 4 ยกเข่าให้สูงในระดับอก ใช้มือจับไว้ประมาณ 10 วินาที จากนั้นก็ทำสลับอีกข้างหนึ่งเช่นกันครับ นอกจากท่ากายบริหารระหว่างเดินทางที่คุณหมอแนะนำแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีวิธีป้องกันง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราห่างไกลจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดดำที่ขาได้อีกนะครับ วิธีแรกง่าย ๆ เลยก็คือ ควรดื่มน้ำให้มากพอเป็นประจำตลอดวัน วิธีสังเกตว่าเราดื่มน้ำเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือไม่นั้น ก็ให้สังเกตว่าถ้าไม่ปัสสาวะในช่วงเวลากลางวันนานเกิน 2 ชั่วโมง หรือปัสสาวะมีสีเข้ม นั่นก็แสดงว่าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปแล้วล่ะครับ ไม่ควรสวมเสื้อผ้าชุดชั้นในหรือเข็มขัดที่รัดแน่นจนเกินไป ไม่นั่งไขว้ขาหรือไขว่ห้างนาน เพื่อป้องกันการกดทับของหลอดเลือดดำโดยเฉพาะด้านหลังขาท่อนบนและน่อง ไม่นอนนิ่งเป็นเวลานาน ในกรณีที่ผู้ป่วยหนัก ญาติควรหมั่นพลิกตัว ขยับแขนขา หรือจับผู้ป่วยลุกนั่งเป็นระยะระยะตามที่แพทย์แนะนำครับ
เนาะคนเราแค่ขยับนะมันก็จะได้ดีขึ้นวันนี้ขอบคุณคุณหมอคันชิตมากนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะ
นะ
ยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะก็ไม่ได้ยากอะไรอะเธอ
ฮะ
ไปไหนอะ
อ้าวก็คุณหมอก็บอกเคล็ดลับแล้วว่าจะทำยังไงท่าบริหารก็บอกแล้ว
เออ เออ เออเออ
ถุงน่องก็ใช้ไม่ได้
เออเออแล้วไง
หนูก็จะรีบไปจองตั๋วเครื่องบินไม่นั่งแล้วรถทัวร์รถไฟ
เอาไม่เอาเหรอ
อุ้ยนานเกิน
ก็ขอให้ปีใหม่นี้เดินทางกันอย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุไร้โรคกันนะครับ